แผงพระใต้ทางด่วนนะใต้ทางด่วนพระราม2
อ๋อครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับพี่
ถนนจอมทองบูรณะ ถนนจอมทองบูรณะ
อ๋อถนนจอมทองใต้สะพานทางด่วน
ใต้สะพานทางด่วน
พระราม2
ครับผม
อ๋อมีพระให้ชมเยอะแยะเลยครับ เปิดทุกวันเลยครับมาเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับเปิดทุกวัน เปิดทุกวัน
โอ้
เล่นพระหน้าลายนะครับมีทุกอย่างครับสมเด็จเนื้อชิ้นดินผงมีหมดครับ เหรียญคณาจารย์
มีกลุ่มพระด้วยเหรอครับใน Facebook
มีครับมีครับมีครับ
กลุ่ม
มีพ่อไปแวะ ชมรมอนุรักษ์หลวงพ่อไปชมรมคนรักพ่อไป ชมรมหลวงพ่อไปวัดบางขุนเทียนชมรมหลวงพ่อกลวย แล้วก็ โหเยอะจำไม่ได้
อ๋อพี่
พระเครื่องฝั่งธน
ชื่อ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อ
ต่อยพระราม2ครับ
ต่อยพระราม2อ๋อครับผม
พระเครื่องฝั่งธน พระเครื่องต่อยพระเครื่องพระราม2ที่อยู่ในกลุ่มนะครับกลุ่มพระหลักๆ
โอเค
แล้วก็ กลุ่มพระเครื่องสมเด็จสะสม เช่าโชว์เช็ค
เข้ากลุ่มไม่มีผิดหวังนะครับ โอ้ยเห็นนี่เป็น
อันนี้เป็น
พระโบราณ
หลวงพ่อขอมครับพระในดินหลวงพ่อขอม
หลวงพ่อขอม
นี่หลวงพ่อขอมหมดเลย
หลวงพ่อขอมสุพรรณเหรอครับ
อันนี้ อะ
สุพรรณใช่ไหม
สุพรรณพ่อขอมสุพรรณ
อ๋อดู
อันนี้ไอ้นั่นอันนี้วัดเดี๋ยวก่อนวัดอะไรวะ โคสมอวัดจำชื่อวัดไม่ได้แล้ว
พระคนสมอ เป็นเนื้อดินเผานะครับเนี่ย
ครับเรือดินเผา
องค์นี้เปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้1,000ครับ
1,000 บาท สวยนะครับสวยพระสวย
สามองค์นี้พ่อขอมหมดเลย
พ่อขอมหมดเลยพ่อขอม
ครับเปิดองค์500
อ๋อองค์นี้500
ครับ
500อ๋อแล้วมีสมเด็จวัดระฆัง122 ปีด้วยครับ
ได้ครับ หลังตายางใหญ่ เปิดอะไรเปิดฝาก็ได้
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้1,000ครับ
1,000 บาท อุ้ย122 ปี1,100แล้วเหรอ
ประมูลมา
โอ้ประมูลมา
ประมูล
แล้วองค์นี้นะครับพาอะไร
อันนี้สมเด็จก็แต่ไม่รู้ที่ครับพระ เยอะไม่รู้ที่
ไม่รู้ที่นะครับใครมองหารู้ที่ก็มาได้นะครับที่ แผงพระพี่ต๋อยนะครับ ไหนมีอะไรโชว์ทีเด็ดครับ
มีเต่าครับ เต่ารุ่นรตท เนื้อเงินนะครับเปิดไป2,800
หลวงปู่หลิวเหรอครับ
หลวงปู่หลิวครับปี 37
หลวงปู่หลิว เนื้อเงินปี37พิมพ์เล็ก
เหรียญหล่อเหรียญหล่อ
เหรียญหล่อ
เนื้อเงิน
เท่าไหร่นะ2,000
2,800
2,800
ครับ
โอเคโอเค
อันนี้สมเด็จเนื้อชินวัดละครธรรม
อุ้ยหนักเนื้ออะไรทำไมหนัก
เนื้อชินเนื้อชิน
หนักหนักหนัก
เนื้อชินวัดละครธรรม
พระนครธรรมอยู่จังหวัด
รู้สึกจะดูเด็กแถวกรุงเทพจำไม่ได้ดูแล้วก็ลืม
อ๋อจำหลวงพ่อได้ไหมครับ
ก็อยากเป็นเกจิอะครับเกจิจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้
จำหลวงพ่อไม่ได้ ราคาครับ
ราคาเปิดไป1,000ครับ
1,000 บาท ครับพี่
อันนี้เนื้อดิน กุชนะสงครามเนื้อดินไม่ค่อยสวย
ธนาสงครามกรุงเทพ
ครับวัดชนะสงครามกรุงเทพ
ตรงนี้ราคา
เปิดไว้1,000
1,000 บาท
มันไม่ค่อยสวยเปิดสวยๆโอ้โหหลายหลายพันเลย
อ๋อครับครับ สำหรับ คนที่ชอบพระเนื้อดินนะครับพระเก่าโบราณ
ครับ อันนี้ เนื้อดิน ของ วัดเจ้าเจ็ด เดี๋ยวหลวงพ่อเลยนะ วัดเจ้าเจ็ดอยุธยา
เป็น
พิมพ์
พระเก่า
ล้อหลวงพ่อปานเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อ
ประมาณปีไหนพี่ประมาณปีไหน
ประมาณปี24กว่าครับเดี๋ยวหลวงพ่ออะไรนะ
2,400 กว่า
วัดเจ้าเจ็ดลืมไปแล้ว วัดเจ้าเจ็ดอยุธยา
อ๋อ
หลวงพ่ออะไรวะ
มีใครรู้ช่วยตอบไหมนะครับ พี่จำไม่ได้
รู้แล้ววัดเจ้าเจ็ด
โอเคครับ
อันนี้ เนื้อดินโกะเมืองน่าน ยอดขุนพล กุพระกุเมืองน่านนะยอดขุนพล
กุพระเก่านะครับมาได้เลยนะครับ ผมมีรอยนิ้วมือด้วยข้างหลัง
ใช่อะเกจิ
ลายนิ้วมือ
กุเมืองน่าน
ตรงนี้ราคาครับ
เปิดไว้1,500ครับ
จำหลวงพ่อได้ไหมครับ อ๋อเป็นพระเก่าจำไม่ได้หรอกเนาะ
เป็นเกจิ ครับเกจิครับพระกุเขาเรียกพิมพ์อะไรยอดขุนพล
อ๋อเป็นเกจิ ยอดขุนพล
ยอดขุนพลฉัดทวนพิมพ์ฉัดทวน
ไหนในคอพี่อะ
อันนี้แหละลูกถ่ายพระกลวย
ล็อกเก็ต
ปี60
พวกกลวย
พระกลวยครับ
ตรงนี้ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไป500ครับ
500 บาท ผมกลวย
ปี 60
โอ้ล็อกเก็ตมีเยอะนะครับเนี่ย
ครับเยอะครับเยอะเยอะล็อกเก็ตเยอะมาก
ใน หลวงพ่อไป
อันนี้อ่ะ ไปดูแล้วพระกุอันนี้ พระกุสุโขทัยกุลานดอกไม้ พระกุสุโขทัยกุลานดอกไม้นะครับเปิดไว้500นะครับ
500 บาทนะครับ นี่องค์นี้สวยเนี่ยองค์ในกรอบ
เนี่ยอันนี้นี่เหรอพระขอม
อ๋ออันนี้ก็หลวงพ่อขอม
หลวงพ่อขอมครับ
โอ้
เคลือบหลวงพ่อขอมเคลือบ หลวงพ่อขอมเคลือบ
โอ้ ราคาพี่ราคา
เปิดไป500ครับ
500 บาท โอ้ เยอะไหนมีพระใหม่ๆไหมครับ ใหม่ๆวัยรุ่นชอบ
ไม่เล่นเลยไม่ได้เล่นเลยครับใหม่ๆ
พระใหม่ไม่มี
ไม่ได้เล่นเลย
อ๋อด้านนี้
งานนี้พระ อะไรมึงตัวไม่มีตะเกียบแผลหมด
มีหลวงพ่อเงิน ด้านนี้อ๋อมี ปิดตาหลวงพ่อคูณครับ
หลวงพ่อคูณหลวงพ่อหลิว
ปิดตาหลวงปู่หลิว หลวงพ่อคูณเท่าไหร่ครับหลวงพ่อคูณปิดตา
เปิดไป 500ครับ
500
พ่อหลิว500
หลวงปู่
อันนี้หลวงพ่อเกษมเปิดไป1,100
โอ้
เฮ้ยไม่ใช่แบบเปิดไป1,500ทุนมา1,100โอ้ทุน1,500ด้วยลืมนะ
ก่อน
ทุน 1,500
ขายเอาลูกค้าขายไปเถอะ
แล้วพ่อเกษมนะครับ แล้วผงนะครับปี
สภาพแบบ
37
กิ๊กๆเลยนะครับเนี่ย
37 38ปี38ของพ่อเกษมครับพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ
นั่งพาน สวยๆ ผมยังชอบเลยนั่งพาน
ให้เขาดูกล่องเลย
กล่อง
กล่องเดิมๆนะครับ
1,500นะครับ
ทุน1,500แล้วนะครับทุน 1,500
คน 1,500มาต่อรองกันได้ที่ร้านนะครับ นี่พ่อโสธรนะครับเนี่ย รู้สึกน่าจะเป็นสองหน้าเนี่ยผมจำได้อยู่
สองหน้า
มีอยู่
แต่ไม่แพงมันพระใหม่อะ อันนี้พระใหม่
พระใหม่
ไม่เก่ามากเปิดไว้300
องค์นี้300โอ้มีหลวงปู่หมุนก็มี มีหลวงปู่หมุน
นี่ครับอ่ะ
หลวงปู่หมุน
นี่จะเป็นรุ่น3มั้ง รุ่น3ประมูลรุ่น3นะครับ ออกวัด
สระแก้ว
ที่สระแก้วนะครับ
ราคาพี่ราคา
ราคาเปิดไว้500
500 บาท มีสามสวยสวยสวย อ๋อผมเห็นมีเครื่องรางด้วย
นี่ครับจระเข้ อันนี้หลวงพ่อชุบ จังหวัดกาญจนบุรีวัดเขาก็เอ้ยประจวบคีรีขันธ์วัดเขากะโหลก ลูกศิษย์หลวงพ่อหน่ายวัดแจ้ง
กระไหลทองราคาครับราคา
ราคาเปิดไป1,000ครับ
1,000 บาท
กระไหลทอง
มีสองตัวนะครับมีกระไหลทองกับ
อันนี้ นวะ
นวะเท่าไหร่
เปิดไว้1,500ครับ
ใครชอบ
หลวงพ่อชุบ วัดเขา หัวกะโหลกวัดเขากะโหลกประจวบคีรีขันธ์นะครับ
มีพร้อมคาถาบูชาด้วยครับผมพร้อมชุดเลย โอเค มีท้าวเวสด้วยเดี๋ยวนี้ท้าวเวสมาแรงกันท้าวเวส
ใช่
ท้าวเวสหลวงพ่ออะไรครับ
พระอิฐ ปี45
เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไป10,000ครับ
รุ่นแรกเหรอ
รุ่นแรก